สวัสดีทุกคนเลยนะครับนะ
มาเร็วๆเขียวแล้วอ่ะกดให้หน่อย
ไปแล้ว
เดี๋ยวพี่นกบอกเอ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเร็วแล้วก็ไป
อยู่ไหนเนาะ ไปไหนนกกันไหน
นี่ นิ่งนะพี่นกหนูบอกแล้วมันนิ่ม กลับได้ ดูหน้าพี่นกที่หน้าพี่นกเป็นไงเออเห็นไหมรถมันมาเราก็ชะลอนะ
เออ
เข้าใจบอ
เรามาได้อยู่ โอ้ให้เบียร์ข้ามหมือด่วนนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าทำประกันมาแล้ว
เออ ทำประกันแล้วเรียบร้อยแล้ว
แหมบุษบประเทศเบียร์เลยครับให้ไอ้น้องเราหยาดน้ำ
เออพี่นกจานน้ำพี่นกต้องหัดชินไว้ว่าหนูขับรถเนี่ยพี่นกเข้าใจว่าพี่นกต้องไปกับหนูแล้วถ้าเบียร์มันกัดอาพนมอ่ะ
แม่ไปหาเบียร์เด้มาที่นี่
เออ เออ
ไปหาเบียร์อยู่บ้านเด้
เออ
เนี่ยเราขับนิ่มหมดเลยเนี่ย
ขับนิ่งนะเนี่ยรถรถอันเนี้ยมันไม่น่ากลัวกว่ารถเบียร์นะรถเบียร์มันคันใหญ่ยังน่ากลัวนะพี่นก
สูงเลยนะ
เออ
อืมอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
ฮะ ย่าน รู้สึกอะไรรู้สึกอะไรเอา
เออไอ้
ย่านป่ะเอา
ไอ้หันไปหน้าพี่นกให้ดีดิ
ย่านป่ะ
พี่นกย่านปะ ห้าสิบห้าสิบโอ้ย
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบตายแล้วพี่นกเอ้ย
พี่น่าต้องขับไปบ่อยแล้วให้พี่นกนั่งบ่อยๆให้เราชินไหมเรายังโมชิน้
เออ โอ ยให้กำลังใจค่อยหลายเลยห้าสิบห้าสิบเออก็ยังดีว่าห้าสิบดีกว่าสิบกับเก้าสิบ
เออ
โอ้ย ค่อยอยากจะร้องไห้อ้าวโอเคห้าสิบก็ห้าสิบเดี๋ยวลองตอนขึ้นเขานะจะให้กี่สิบเด้อ
ห้าสิบห้าสิบแล้ววะ อ่าอ่า
ห้าสิบก็ห้าสิบวะก็ยังดีวะเนาะ
เอา
ก็ยังดี
อันนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ
ได้กลับกกอก
ไปทำธุระเสร็จวันนี้พี่ได้ก็ไปทำเรื่องโอนบ้านเสร็จเรียบร้อยเออเออโอน
โอนรถ บ้านพวกนี้
โอ้ย หน้าบ้านเบียร์ลงลง
โอ้ย
นะฮะ บางนกช่วยเหยียบเบรกด้วย
เออเป่านกช่วยเบรกเหยียบ
แต่เบียร์ธรรมดาเนี่ยเราขับได้อยู่
เออ
เราไปอันดับปานนั้น
เออ
แต่ไอ้น้องเรากลัวนะมันขาเก่งวะเนี่ย
เก่ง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 ไอ้ดูจิกขาดูพี่นกจิกขาแล้ว
นะ ขาเก่งวะหนังจิ้วๆกับบ่เหลือย่านแล้วก็คือสื่อมาไง
เอ อทำหน้าคือคือ
แล้วบ่เหลือย่าน หนามเบิ่งทางไหนวะ
เอ้ยเบิ่งทางเด้
ไปไหนไปไหน
ช่วยดูทางได้เนี่ยช่วยดูทางถ้าไปด้วยกันเนี่ย
อืม
เห็นไหมเราก็แซงเราก็แซงแค่นั้นเองพี่นกสาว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 หน้าสองคน
เฮ้ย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 
สายมือสายมือวู้
โอ้ยเขามีอันนั้นแล้ว
โอ้ โอ้ให้หน่อย
สวัสดีท่านเลยนะครับ
วู้วู
เนี่ยเป็นการแซงมาแล้วเนี่ยนี่ที่ไฟเลี้ยวเข้านะ
้ อืม ไหน
อ่า
เออเธอ
ได้อยู่เด้
ได้เยอะ
ครับได้อยู่
กลับได้อยู่
ครับซิวๆเลยมา อย่างนี้ตกหลุมเด้อนี่เด้อ
ใช่มันมี
เป็นน้ำทางได้ประมาณน้ำเล่าเลย
บางทีก็หลบไม่ทันนะพี่นกเด้อทางมันมีอยู่แค่นี้เด้อ เข้าใจบ่ว่าต้องตื่นเต้น
พี่นกนั่งชิวๆเลยทุกคน วันนี้เรามีเมนูย่าง
หอย
มีแต่หอยมาเนี่ย
เดี๋ยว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 เพิ่งไปบอกเขาไปดูในคลิปพี่นัท
โอ้โห
ว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่ะ
อะไรอ่ะ
คนรถทำเดียวนี่คอนคอน
โอ้ โอ้ลดความเร็วเดี๋ยวนี้เขตชุมชนโอเคโอเคโอเคเขตชุมชนโอ้ยเดี๋ยว
เออ เป็นทั้งหมอเป็นทั้งผู้คุมมาดีเนี่ยเจ้า
โอ้ ยนะเป็นทั้งหมอเป็นทั้งจราจรเด้อเอฟ
เออเอา
ซี เด้อเออเออเออ
เออเอาเอาเอา
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอาที่สบายใจจ้ะโอ้ยชุมชนเด้
เออ
ชุมชนชุมชนจะวิ่งแรงหลายโอเค
อืม
โอ้ยลูกกดจราจรเดี๋ยวโอ้ยกู สงสัย เอฟ ซี จะโดนเทศตลอดทางถ้าขับรถไปกับพี่นก
เฝ้าอยู่นี่
เบาเด้โยมเด้อ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
คือเบิ่งจ้องคักได้
ไม่หันไปดูหน้าพี่นกคุณมาส่องหน้าหนูดูหันไปดูหน้าพี่นกดิ
คือจ้องคักกันมานะ
เออจ้องพักเด้มองเด้ข้างหน้ามีอะไรมีควายบอกนะควาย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 เฮ้ยเมื่อวานนี้ควายมัน
เอาเอา เอาเอาเอาทุกคนลุ้นด้วยกันนะ
โอ้ยพี่นกเอ้ย
ก็เลยไปหาพี่น้องนาต่อนะครับ